สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับวิถีเราวิถีฟอร์ซ่านะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสวนผึ้งนะครับ ไปหาที่กางเต็นท์สักหนึ่งคืน ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูสัมภาระนะครับ อันนี้กล่องแชท สี่สิบแปด ลิตรนะครับ บรรจุเต็มพิกัดนะครับ เครื่องครัว รองทงรองเท้า ถุงนอน ที่รองนอนนะครับ บรรจุเต็มพิกัดแล้วก็มีใต้เบาะอีก เพื่อนๆดูครับ มีตรงมีเต็นท์มีเก้าอี้นะครับ แล้วก็พวกกล่องลังน้ำแข็งนะฮะ อันนี้ก็จะออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวสวนผึ้งด้วยกันครับเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดกางเต็นท์ของวันนี้จะเป็นที่ไหนนะฮะ เราจะไปนอนกางเต็นท์ท่ามกลางสายฝนหรือเปล่านะครับ คืนนี้เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ เพื่อนๆดูด้านหน้าครับผมเราจะมุ่งสู่ภูเขาลูกนั้นกันนะครับ ข้างหน้าคือสวนผึ้งครับ เราจะไป เอ่อ นอนให้ธรรมชาติบำบัดสักหนึ่งคืนนะครับ ช่วงนี้ป่าแถวสวนผึ้งเริ่มเขียวแล้วนะครับ เพราะว่ามี เอ่อฝนตกลงมาตามฤดูกาลแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ดูข้างหน้าครับ โอ้โห มีเมฆเป็นส่วนมาก อาจมีฝนฟ้าคะนอง เดี๋ยวเราแวะซื้อ ปลาหมึกย่างนะครับ ผมแวะซื้อทุกครั้งนะครับ เวลามาสวนผึ้ง บอกเลยว่าน้ำจิ้มแซ่บมากนะครับ เมื่อคืนฝนตกไหมครับสวนผึ้ง อ๋อ
ตกไม่หนักตกไปปล่อย
ใช่ครับแต่แน่นอนสบาย
หาตังค์อยู่
โอเคเดินทางกันต่อเลยครับ
แต่ถ้าเที่ยวกันจริงๆจะต้องรื้ออ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรื้อละมั้ง
โอ้อากาศเย็นเลยครับ โอ้มีฝายน้ำล้นด้วย เฮ้ยข้างหน้าลิง ถ้ามีเวลาว่างก็ออกมาใช้ชีวิตแบบนี้บ้างนะครับ เรามาชาร์จพลังชีวิตกัน ตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับ ผมยังไม่ถึงที่พักพอดีแวะนู่นแวะนี่ก็ช้าหน่อยนะครับ ที่ที่เราจะไปนอนกันคืนนี้นะครับ The Bee Camping นะครับ ว่าตอนนี้ จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ยังอยู่ เหลืออีกประมาณสัก หกกิโลนะครับ เหลืออีกประมาณหกกิโล เราก็จะถึงที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะครับ แต่ตอนนี้อากาศเย็นสบายๆนะครับ ว้าว นี่ครับ The Bee Camping เจอป้ายแล้ว เจอป้ายแล้ว อากาศก็ พอตกค่ำลงมาก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูครับ เมฆดำมาแล้วครับ เหลืออีกประมาณสองกิโลนะครับ คืนนี้มานอนในหุบเขานะครับ The Bee Camp เดี๋ยวนี่เหรอ
อยู่ข้างกันเลย
เนี่ยครับถึงแล้ว โอ้โห
ท้องห่วย
เพื่อนๆดูบรรยากาศครับ เรามาถึงแล้ว The Bee Camping ครับ เราอยู่ท่ามกลาง ขุนเขานะครับ The Bee ป่ะครับ ติดต่อตรงไหนครับ กางเต็นท์ อันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าแบบอยากได้ภูเขาแจ้งได้
ครับผมขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวเรา ปักเต็นท์กันก่อนนะครับ น่าจะ ตรงนี้ นะครับ นี่ครับบรรยากาศ รอบๆนะครับ The Bee Camping นะครับ เดี๋ยวขอปักเต็นท์ก่อนนะครับ เรา ก็กางเต็นท์เป็น ที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวกันก่อนนะครับ เราหุงข้าวก่อนนะครับ ก็ที่นี่ The Bee Camping นะครับ เอ่อ ประมาณ แปดสิบ โลจากตัวเมืองราชบุรีนะครับ มาถึงก็ เป็นภูเขาล้อมรอบเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายบรรยากาศแบบ ทั่วๆไปแบบให้ทั่วนะครับ แล้วรอบๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายดูเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เมนูของเราจะมีอะไรบ้างนะครับ ถูกไหม ตอนนี้ เอ่อ ข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำ เมนู เมนู ต้มยำปลากระป๋องนะครับ ก็แต่ว่าของผมผมใส่กะทินะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนๆว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงครับ ก่อนอื่นเราเปิดแก๊สก่อน กะทิก่อนเลยนะครับ ใส่หมดเลย แล้วก็แมลงลงไปด้วย แมลงลงไปแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเรารอให้ น้ำกะทิเดือดนะครับ ขอน้ำหน่อย น้ำเปล่าหน่อย เราก็เติม เราเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงนะครับ ตะไคร้ หอม หอมทิ้งได้ครับ เพราะย่อยย่อยสลายได้ จริงมันต้องตีนะครับ แต่ไม่ต้องหรอก เราก็ใส่ อ่ะ อันนี้ก็ พริก เราไม่ต้องพิถีพิถันครับ ปลายทางเหมือนกัน ที่เขาถึงแปลกว่าทำไมเรามากางอยู่ตรงนี้ไง เรารอให้เดือดนะครับ พอเดือดเสร็จเดี๋ยวเราก็ เอ่อ ใส่ ปลากระป๋องลงไปนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำกะทิเดือดอีกสักแป๊บหนึ่งครับผม เราก็เติมน้ำตาลนะครับ หน่อยนึง แล้วก็ เกลือ หน่อยนึงครับ คือ ทีนี้ มันเดือดแล้วเราก็จัดการเท ปลากระป๋อง ลงไปเลย ไม่รู้จะล้นป่ะนะครับ นี่พอดีเป๊ะ นะครับนี่คือทีเด็ด ต้มยำต้องมีรสเปรี้ยวครับตัวที่ขาดไม่ได้ก็คือ มะนาวนะครับ ลองไปหนึ่งฝาก่อน อืมอร่อย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอให้มันสุกแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกันครับผม ใส่ มันจะกินในนี่ไง ไม่ไป
มันดีด
ไม่ไม่ตาย
ตายเลยอ่ะ
มาครับเพื่อนๆครับ กินข้าวกัน เมนู ต้มยำปลากระป๋อง เป็นต้มกะทิ อืม นี่ลมเย็นพัดเย็นสบายนะครับตอนเนี้ยแต่ไม่รู้ว่า ดึกๆอ่ะ มันจะมีฝนตกหรือเปล่านะครับ มีปลาหมึก ย่างที่ซื้อมาจาก หน้าอำเภอสวนผึ้งด้วยนะครับ ร้านนี้น้ำจิ้มเขาแซ่บมาก เอาปลาอีกด้วย
หมดแล้ว ข้าวหมดแล้วเอาเลยจะกินปลาหมึกไม่เอาค่ะกินปลาหมึก
เอาอีกไหมข้าว โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ สี่ทุ่มแล้วครับเดี๋ยว ก็จะ ไปอาบน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ จะเข้านอนแล้ว นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันตอนเช้านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่าย บรรยากาศยามเช้าให้ เพื่อนๆชมกันนะครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดียามเช้าครับเมื่อ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับ เอ่อ เมื่อคืนก็ หลับสบายนะครับ เย็นๆ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า องศา ลมพัดค่อนข้างแรงนะครับ ช่วงตีหนึ่งตีสอง เดี๋ยวจะ ทำอะไรกินหน่อยนะครับ มื้อเช้าวันนี้เดี๋ยวจะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ มีหมูย่างนะครับ ก็จะย่างหมูกินนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนั้นเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูลำธารตรงนู้นนะครับ ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวนินจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับ อืม นี่คือบรรยากาศรอบๆตอนเช้านะครับ ให้ดูไป วิวดีครับ มีภูเขาล้อมรอบ นี่คือสภาพ เต็นท์เมื่อคืนครับ ก็เดี๋ยวทำ ไปล้างหน้าล้างตานะครับ แล้วเดี๋ยวทำ มื้อเช้ากินนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวรอมันเป็นฐานแล้วเรามาย่างเนื้อกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ย่างเนื้อ แดดเดียวกันนะครับ อันนี้สูตร ผมเองแหละ นะครับ สูตรอีสานแท้ๆดั้งเดิมนะครับ ครับ ย่างแป๊บเดียว ได้นะ สามชั้นแดดเดียวครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมดูดูข้าวเหนียวเราก่อน นี่นะครับ สุกๆแล้วมาดูการอะแดป เขาเรียกซึ้งใช่ไหม นี่ซึ้งครับ ซึ้งปิกนิกครับ
ตกไป
ใช่ เดี๋ยวเราจะได้กินแล้วครับ อีกสักแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม หน้าตาข้าวเหนียวเราสุกเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับ ก็จะมี
ข้าวคั่ว พริก แล้วก็น้ำตาลตัดเค็มนิดหน่อย
โอเค
น้ำปลา ตามชอบเลยค่ะ มะนาวค่ะ
ใส่ใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวเหนียวเนื้อย่างหมูย่างกันนะฮะ มื้อเช้าวันนี้กับบรรยากาศ เพื่อนๆดูครับ บรรยากาศแบบนี้ฮะ บรรยากาศแบบนี้ โอเค เดี๋ยวมากินข้าวเช้ากันก่อนครับ ก็โอเค เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูตรงริมธารนะครับ มันเป็นยังไง นี่ครับบรรยากาศลงเล่นน้ำได้นะครับ มีแพด้วยก็เรามาเสพบรรยากาศ ชาร์จพลังชีวิตกัน อ่า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านกันนะครับ ก็ที่นี่ The Bee Camping นะครับ สถานที่เปิดใหม่อยู่ภายใต้ อ่า ภูเขาล้อมรอบนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ พี่ๆ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ความสุขที่เราเลือกได้นะครับว่าจะ สุขแบบไหนนะครับ ทุกคนมีเวลาเท่ากันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมหาหาความสุขใส่ตัวกันนะครับผม แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม